พวกสถาปนิก เขาจะเอาความฝันมาเป็นรูปธรรม นะเอามาให้มองเห็น โยมดูดิ อนาคตเนี่ยเราคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แล้วปัจจุบันมันเกิดขึ้น แล้วมันก็ หายไป เห็นไหม อนาคตคือความฝัน ปัจจุบันเป็นภาพมายา มันไม่ใช่เรื่องจริง นะเหมือนกับที่อาตมาบอก ชีวิตมันคือละคร <coughs> เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว มันปัจจุบันมันจึงเป็นภาพมายา เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวมันก็เก็บเป็นอดีตแล้ว นะมันก็จะหมุนเวียนไปอย่างนี้ทุกวันทุกวัน นั้นละครชีวิตอ่ะ มัน เมื่อไหร่มันจะปิดฉาก เห็นไหม นั่นก็บอกว่า ให้เราอยู่ปัจจุบันมันก็จะเห็น อดีต แล้วมันก็จะเข้าใจ อดีต นะ เพราะมันอยู่กับปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวมันก็ถึงอนาคต แล้วมันก็จะเป็นอดีต มันก็จะผ่าน เหมือนกับ กงจักร คือสังสารวัฏ มันก็จะเป็นอยู่ของมันอย่างนี้ นะ ชีวิตมันคือละครอย่างนี้แหละมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป มันจะไม่อยู่ที่ นะ เพราะมันเป็นสังสารวัฏนี่ พุทธศาสนาให้รู้จักสังสารวัฏอย่างนี้ แล้วมี เครื่องมือกำจัดมันอย่างไร นะแต่ นั้นจึงต้อง รักษาศีลให้เป็น เห็นไหมความหมายของการรักษาศีลเป็นเนี่ย โยมรักษาศีลเป็นแล้วยัง นะ สำรวมเป็นแล้วยัง ใช้สติเป็นไหม นะ มีสติเป็นเครื่องเตือนใจของเรา เอามาใช้ให้เป็น ในชีวิตประจำวันวันนี้เราจะเป็นตัวแสดงอะไร เป็นตัวประกอบ ตัวจะ โจ๊ก ตัวอิจฉาหรือจะเป็นพระเอกนางเอก นะมีสติ ทุกเมื่อ นะ ให้เข้าใจชีวิตจริงๆ ทุกวันทุกวันเราทำอย่างนี้แหละมาวัดให้ทำอย่างนี้ ให้เข้าใจมัน บางทีจิตใจของเราไม่สบายเลยเอ๊ะวันนี้ทำไมไม่สบาย เราปรุงแต่งมันถูกไหม มีเครื่องมือปรุงแต่งไหม เห็นไหมโยมเห็นเสื้อไหม เสื้อเนี่ยที่ หน้าอก จะเขียนบท ประโยคหนึ่ง มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ โยมเข้าใจไหม นะ แต่ละประโยคอ่ะมันมีจะมีความหมายในตัวของมัน อย่าคิดว่ามีตัว ตัวไม่มีที่สำคัญ นะโยมเข้าใจไหม อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ โยมเข้าใจไหม แต่ละประโยคแต่ละประโยคเนี่ยมันเป็นธรรมที่สุดแห่งทุกข์ได้ทั้งหมดแหละ นะ แม้คำสอนของพุทธองค์เนี่ย น้อมลงมาเพื่อกำจัดทุกข์อย่างเดียว เวลาที่กำจัดทุกข์ได้แล้วพุทธองค์บอกกิจที่จะทำเพื่อความอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว เห็นไหมพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอ่ะ นั้นชีวิตถ้าเราใช้เป็นเนี่ย มันอยู่จบพรหมจรรย์ได้ไม่ยากหรอก แต่ถ้าลองโยมไปติดอยู่ ในความฝัน ติดอยู่ในภาพมายา โยมก็จะจมลงอยู่ในห้วงของโมหะ ที่มันครอบงำ ความมืด หนาเพราะมันอยู่ในวงจรของมันนี่ เราต้องตัดวงจรให้เห็นแสงสว่าง นะแสงสว่างในที่นี้คือปัญญา แสงธรรมสว่างใจ แสงไฟสว่างทาง นะ โยมเข้าใจไหม นี่คือ บางที เราสัมผัสมันไม่ได้ เพราะอะไร มันไม่เข้าใจ การดูไม่เข้าใจการฟังไม่เข้าใจ การเห็นไม่เข้าใจมันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้ นั้นเราต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ เริ่มอย่างไร เริ่มแบบที่วัดป่าวชิรบรรพตนี่แหละ นะ เริ่มจากศีล สมาธิ ปัญญานี่แหละ เหมือนอย่างที่อาตมาบอก ถ้าอยากจะไปดูวัด ที่มันจะ ให้เกิดประโยชน์แล้วเอามาพัฒนาเอามาต่อยอด ให้ไปดูวัดในกรุงเทพ นะ แต่ถ้าดูในอดีตเราต้องไปดูนู่นที่อินเดียนู่นน่ะ สิ่งปรักหักพังที่มันเคยสวยงามมาก่อนเหมือนกับในกรุงเทพ แล้วมันก็ เป็นภาพมายา เห็นไหม นั่นเรา ไปศึกษาหรือไปดูเนี่ยเราจะต้องเข้าใจ ว่า นั่นมันเป็นอดีตนะ นะ อนาคตมันจะเป็นยังไงเรายังไม่รู้ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เราก็จะเห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้น รู้ตามความเป็นจริงว่าปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้แล้วนะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเป็นภาพมายา นะ ให้มันเข้าใจชีวิตจริงๆแล้วโยม เอ่อชีวิตจะมีความสุขนะเนี่ยใช้ความสุขให้เป็นปรุงแต่งให้เป็น นั้นชีวิตมัน ถ้าเราเริ่มต้นเป็นน่ะมันมีอยู่เท่านี้แหละ นะแต่ถ้าเราเริ่มต้นไม่เป็นเนี่ยเหมือนกันเรารู้ธรรมะเนี่ยเราจะจับนับหนึ่งมันที่ไหน เอาอะไรมาประพฤติปฏิบัติ แหมมาจึงบอกโยมนับหนึ่งให้เป็น เริ่มมาตั้งแต่ตรงนี้ละไม่สนสนใจอะไรรู้จักศีลก่อน ทำศีลให้มีกำลังทำสมาธิให้มีกำลัง ทำปัญญาให้มีกำลังนะชีวิตจะมีแต่ความสุขอย่างเดียว